สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับหัวข้อถัดมานี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องของการทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากร 1 กลุ่ม ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ซึ่งตัวสถิติที่เราทดสอบก็คือตัว ZTEST นะครับ ซึ่งวิธีการที่เราใช้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นการใช้ฟังก์ชันนะครับ norm.s.dist นะครับ ร่วมกับฟังก์ชัน descriptive statistics นะครับ ซึ่งปัญหาหนึ่งของฟังก์ชันที่ผ่านมานะครับ ก็คือเราอาจจะต้องป้อนสูตรเองนะครับ โดยเฉพาะการหาค่า z นะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่สะดวกต่อผู้ใช้นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ซึ่งจะสะดวกกว่านะครับ ก็คือการใช้ฟังก์ชัน ZTEST นะครับ ร่วมกับฟังก์ชัน descriptive statistics นะครับ มาดูครับว่าฟังก์ชันเหล่านี้ใช้ยังไงนะครับ ก็ยังคงเป็นโจทย์เดิมนะครับ ก็คือการทดสอบนะครับ ผู้เข้าทดสอบจำนวน 40 คนนะครับ ว่ามีคะแนนเฉลี่ยเมื่อเทียบกับนะครับค่าที่ต้องการทดสอบก็คือ 16 คะแนนนะครับ ค่า A นะครับ แล้วก็กำหนดระดับนัยสำคัญ 0.05 นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ข้อกอไก่นะครับ ทดสอบสมมติฐาน 2 ทางนะครับ แล้วก็ข้อขอไข่นะครับ ทดสอบสมมติฐานทางเดียวกรณีที่เป็น upper นะครับ แล้วก็ข้อคอควายครับ ทดสอบทางเดียวนะครับ กรณีที่เป็น lower นะครับ ขั้นตอนนะครับ ในส่วนขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะเหมือนกับกรณีที่ใช้ฟังก์ชัน norm.s.dist ที่ผ่านมานะครับ คือนักศึกษาก็ป้อนข้อมูลนะครับ ทั้ง 40 คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งวิเคราะห์นะครับ ข้อมูล data analysis นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง descriptive statistics นะครับ เหมือนกับที่ผ่านมานะครับ อาจารย์ขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ นักศึกษาก็จะได้ชีตใหม่นะครับ ชีตใหม่ก็คือตั้งชื่อให้เป็น ZTEST เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังคงได้หน้าต่างการวิเคราะห์สถิติเชิงพรรณนานะครับ วิธีการดูก็เหมือนเดิมครับ นักศึกษาต้องดูว่าข้อมูลมีการแจกแจงปกติหรือไม่นะครับ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ อาจารย์ก็ให้ใช้วิธีนะครับ ดูว่าการวัดค่ากลางทั้ง 3 อย่างนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ ค่ามัธยฐานและค่าฐานนิยมนะครับ มีค่าใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็ความเบ้นะครับ skewness นะครับ มีค่าใกล้เคียงศูนย์หรือไม่นะครับ ก็เหมือนกับตัวอย่างที่ผ่านมาครับ ทีนี้มาดูจุดแตกต่างครับ ในการใช้สถิติฟังก์ชัน ZTEST ในการวิเคราะห์ทดสอบค่าเฉลี่ยนะครับ ข้อมูลอื่นนะครับ อันนี้อาจารย์ก็พิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับ แต่ว่ามีจุดแตกต่าง 2 จุดครับ ถ้าเกิดเป็นการใช้ฟังก์ชัน norm.s.dist นะครับ นักศึกษาจะต้องหาค่ามาตรฐานหรือค่า z นะครับ ซึ่งเราจะต้องป้อนสูตรให้ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เราต้องป้อนเองนะครับ ส่วนอีกอันนึงครับ เนื่องจากว่าอาจารย์ก็ต้องสลับที่นะครับ ซึ่งตอนที่ใช้ฟังก์ชันนะครับ norm เนี่ยนะครับ เราจะหาค่า p-value ที่เป็น lower tail นะครับได้ก่อน ถึงจะมาหาค่า p-value upper tail นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชัน ZTEST นะครับ เราจะหาได้ก็คือเป็น p-value upper tail ครับ แล้วก็เราค่อยมาหา p-value lower tail นะครับ ก็แค่ลบด้วย1นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เคยกล่าวมาครับว่ามันสามารถที่จะสลับได้นะครับ ส่วน p-value to tail ยังคงเหมือนเดิมครับ ก็คือ 2 เท่าของค่าที่ต่ำสุด ก็เลือกระหว่างค่า upper tail กับ lower tail นะครับ ทีนี้ข้อมูลอื่นๆ ที่นักศึกษามีข้อมูลแล้วก็ป้อนนะครับ เหมือนกับวิธีการที่ผ่านมานะครับ ค่าสถิติที่ต้องการทดสอบก็คือเท่าไหร่ครับ 16 นะครับ ก็กด enter นะครับ ระดับนัยสำคัญยังคงเหมือนเดิมครับ 0.05 นะครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ 4 นะครับยังคงเหมือนเดิมครับ นี่คือจุดสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดใช้ฟังก์ชัน ZTEST ก็จะมีความสะดวกกว่านะครับ ไม่ต้องหาค่า z หรือค่ามาตรฐานด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ p-value upper tail ครับนักศึกษาก็สามารถหาได้โดยใช้ฟังก์ชัน ZTEST ครับ ก็ไปแทรกฟังก์ชันนะครับ ปุ่มแทรกฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเลือกประเภทสถิตินะครับ ซึ่งฟังก์ชัน ZTEST นะครับ จะเป็นฟังก์ชันตัวสุดท้ายเลยนะครับ ทางสถิตินะครับ นักศึกษาก็ไล่ลงมานะครับ เนื่องจากมันเป็นค่า z ตัว z นะครับ ขึ้นต้นด้วยอักษร z ก็เลยเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คลิกปุ่มตกลงครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับ ตัวแรกครับ ฟังก์ชันก็จะถาม array นะครับ array ก็คือช่วงข้อมูลที่ต้องการทดสอบนะครับ หรือค่า x นั่นเองก็คือการเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลจาก 40 คนนะครับของผู้ทดสอบนะครับ ซึ่งข้อมูลอยู่ในไหนครับ เราก็ต้องไปที่ชีต1นะครับ กดไปที่ชีต1นะครับ ซึ่งนักศึกษาต้องป้อนข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือกดคลุมดำตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ไม่ควรเอานะครับ จุดสังเกตนะครับ อย่าเอาข้อมูลที่เป็นชื่อนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันจะไม่สามารถคำนวณได้ครับ นักศึกษาคลิกตัวแรกครับ ซึ่งตัวแรกก็จะตรงกับช่อง B2 นะครับ ก็คงใช้เทคนิคเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกดนะครับ อาจจะถ้าใครไม่สะดวกก็กดคลุมดำจนถึงตัวสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับอาจารย์อยากให้ใช้เทคนิคนะครับ กด Shift นะครับ ก็คือกด Ctrl ปุ่ม Ctrl นะครับ บวกปุ่ม Shift แล้วก็ปุ่มลง 3 ปุ่มพร้อมกันนะครับ นักศึกษาก็จะเป็นการเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ แต่อย่าลืมนะครับจุดสังเกตอย่าเลือกข้อมูลที่เป็นชื่อนะครับ ต่อมาครับไปที่ ช่องที่ x นะครับ ช่อง x ตรงนี้ฟังก์ชันก็จะถามหา ซึ่งจุดสังเกตนิดนึงครับว่าเวลาเราใช้ฟังก์ชันของ Excel เนี่ย มันจะมีคำอธิบายด้านล่างอยู่เป็นไกด์เป็นตัวนำทางให้กับผู้ทดสอบได้สังเกตนะครับ ทีนี้ค่า x นะครับเป็นค่าที่ใช้ทดสอบครับ ทีนี้ค่าที่ใช้ทดสอบก็คือค่า a นั่นเองนะครับ เราก็ไปจิ้ม นะครับช่อง G3 ได้เลยนะครับ ก็คือค่า a ตัวนี้นะครับ ก็กดนะครับ มันก็ขึ้น G3 นะครับ ทีนี้ ถัดมาครับก็คือซิกมาครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับของประชากร กรณีที่ทราบนะครับ ถ้าไม่ทราบก็ให้ใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างแทนนะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้เราทราบนะครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรก็คือช่องนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ 4 ช่อง G5 นะครับ แต่ถ้าเกิดนักศึกษาไม่ทราบนะครับ ก็ต้องใช้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างก็คือช่องนี้นะครับ 2.61 แทนนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มตกลงครับ เราก็ได้แล้วครับ ค่า p value upper tail นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาหา p value lower tail ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใช้สูตรก็คือ 1 ลบด้วย p value upper tail นะครับ เราก็กดอะไรครับ เท่ากับ นะครับ เราก็กด เท่ากับนะครับ 1 ลบ ช่อง p value upper tail นะครับ กดปุ่ม enter ครับ ก็ได้ 0.00595 ก็สังเกตครับว่าค่าที่ได้ก็มีค่าเท่ากับวิธีที่ใช้ norm.s.dist นะครับ ต่อมาครับ p value to tail ก็ยังคงใช้สูตรเดิมครับ ก็คือ 2 เท่าของค่าที่น้อยระหว่าง upper tail กับ lower tail นะครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ เท่ากับ 2 คูณแล้วก็พิมพ์ นะครับ ค่าน้อยก็คือ min นะครับ mi มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ดับเบิลคลิกนะครับ number 1 ตัวแรกนะครับ ก็ไปจิ้มที่ p value upper tail ครับ แล้วก็ ใส่ นะครับจุลภาคนะครับ มันก็จะขึ้น number 2 นะครับ เราก็ไปเลือกที่ p value lower tail ครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดให้นะครับ แล้วกด enter ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ ก็ได้ค่าทั้ง 3 ค่า เช่นเดียวกับกรณีที่ใช้ฟังก์ชัน norm.s.dist นะครับ ก็คือ p value upper tail p value lower tail และ p value to tail นะครับ แต่ว่าอย่างที่จุดสังเกตที่อาจารย์บอกครับว่ามันจะสลับที่กันนะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันเก่าจะได้ p value lower tail ก่อน แต่ฟังก์ชันตัวนี้จะได้ p value upper tail ครับ แต่ค่าที่ได้เหมือนกันครับ เมื่อนักศึกษาได้ นะครับวิเคราะห์ค่า p value ทั้ง 3 ค่าแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น p value upper tail p value lower tail และ p value to tail นะครับ นักศึกษาก็จะมาวิเคราะห์ผลแล้วก็สรุปอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับกรณีที่ใช้ฟังก์ชัน norm ที่ผ่านมานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ข้อกอไก่ครับ เป็นการทดสอบแบบ 2 ทางนะครับ ทดสอบค่าเฉลี่ยของพนักงานเท่ากับ 16 หรือไม่นะครับ เราก็คงใช้ค่า p-value two tail นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.00119 นะครับ จากข้อมูลช่องเซลล์ G13 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็พบว่าค่า p-value two tail นะครับ มีค่าน้อยกว่าค่าระดับนัยยะสำคัญทางสถิตินะครับ ก็คือเราจะสรุปได้ว่าเราก็ปฏิเสธสมมติฐานหลัก H0 นั่นเองนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของพนักงานไม่เท่ากับ 16 นะครับ ส่วนข้อขอไข่ก็เหมือนเดิมครับ เป็นการทดสอบนะครับค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง 1 กลุ่มกรณีทางเดียวนะครับ ซึ่งเป็นกรณีที่มากกว่าหรือว่า upper tail นะครับ ค่าที่ได้ก็ใช้ p-value upper tail นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.999405 นะครับ ช่องข้อมูลก็จะมาจากช่อง G9 นะครับ ซึ่งสรุปว่าค่า p-value upper tail เป็นยังไงครับ มากกว่าค่าระดับนัยสำคัญ 0.05 นะครับ จึงสรุปว่าอะไรครับ ยอมรับสมมติฐานหลักนะครับ นั่นคือค่าเฉลี่ยของพนักงานน้อยกว่า หรือเท่ากับ 16 คะแนนครับ ส่วนข้อคอควายครับ ก็เป็นการทดสอบทางเดียวกรณี lower tail นะครับ ซึ่งค่า p value ที่ได้นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.000595 นะครับ ก็มาจากช่องเซลล์ G11 นะครับ ซึ่งมีค่าน้อยกว่าระดับนัยสำคัญ 0.05 นะครับ จึงสรุปว่าอะไรครับ ปฏิเสธสมมุติฐานหลักนะครับ นั่นคือค่าเฉลี่ยของพนักงานน้อยกว่า 16 คะแนนนะครับ จะสังเกตได้ว่าการใช้ฟังก์ชัน ZTEST นะครับ ก็จะมีความสะดวกกว่าฟังก์ชัน norm.s.dist นะครับ ก็เป็นอันจบครับการทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากร 1 กลุ่มนะครับ